โอ้จะหยอดยางอยู่ทางไหน
มาดูพี่สาวหยอดยาง
กลัวกูจะคือ
จะเอาน้ำยางนะ
คุยงอดแล้วเนี่ยเฮ้ยคุยงอด
เอาหยอดแบบนั้นบ่
อีเหาะบ้าคือเขาย้อยไอ้เรื่องก็แตะดอกจะตอดเรา ก็หูบุญถึงไอ้เกิบหูบุญถึงไอ้บุญไอ้น้อยเจ้าไม่มุดเจ้าได้เปะ
ก็นี่ไงรองเท้าอ่ะ
รองเท้ามันก็ใส่ไม่ได้มันเฉะ
มีกี่ต้นนะเนี่ย
30 ต้น30 ต้นนี้10 วัน10 วันได้1,200ก็ได้พอได้ใช้ กุยเสียไอ้ละโอน
เนี่ยก็หยดอยู่นี่เนี่ย อันนี้ก็จะเต็มกระบวยแล้ว
2 วันเต็มกระบวย
เจน้ำยางมันก็ออกแล้ว
ก็บอกนาวออนโกอังโดยพวกมีกล้วย นี่จะแสมจะสายนะให้ไงแค่ที่ ก็บอกเดี๋ยวก็จะหยอดยางอยู่นี่พระมาลงยางก็ หยอดก็กรีดเหลว
แล้วต้นโน้นมันออกไหมนะ
ตอนไหน
เนี่ย ตอนนี้น้ำยางไม่ออก
เฮ้ยแม่น้ำยางอ๋อก็ปิดไกลเสียอีหล่ะคุย
ไปขุดทำไมอ่ะ
ก็ขุดใส่ปุ๋ย
โดนลากมันบ่
โดนราก หยอดเอดจะตอดเรา สิ นี่มือคราวนี้ละมันดี
อันนี้ไม่ออกแล้ว ตอนนี้
ไม่ทายที่อมมานับเสร็จเสีย
ตอนนี้มันเต็มแล้วบ่
เต็มเลยเนี่ย2 วันเต็มหนึ่งกระเป๋าเนี่ย เดี๋ยวตะไงก็เปียก
อันนู้ นล้นละ
ก็อีล้นก็เอละโดน
แล้วมาเก็บวันไหนอ่ะ
ออนอีบุญ10 วัน10 วันนี้ได้1,200 10 วันได้1,200
อันนี้ยังไม่เต็มไอ้ต้นนี้ ต้นนู้นก็เต็มละ
กรีดปอนตะไงกับยายเนาะเลย
รากมันขึ้นแล้วต้นนู้นน่ะมันไม่ได้อยู่
ตอนนู้นมันตายแล้ว
อ้าวมันไม่ได้อยู่บนดินเดี๋ยวเนาะ
ตายแล้วตอนนั้นมันล้ม
มีอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมีแค่ตรงนี้บ่
มีแค่ตรงนี้
แค่ต้นไผ่เนี่ยเนาะ นอกนั้นเป็นของ
ตอนนี้ก็พวกเลียคือเสมอเองแต่ของไอ้ชาย
นอกนั้นเป็นของคนอื่น
ของให้เสมอเนเจ้าเนี่ย
เอาแล้วไอ้ฉายมันมากรีดบ่
ไอ้ชายน้องออนอามิมกรีดฮะกะโกพวกกรีดอีคือเองเลยก็เลยพวกกรีดก็ตา ก็กรีดแต่ของเท30 ต้น
นี่ก็ได้อะได้เยอะอยู่
30 ต้นนี้ก็ได้ นี่มือตะไงได้นี่
ก่อนนี้มันก็ไม่ได้โตขนาดนี้เนาะมาแป๊บเดียวมันก็โตแล้ว30 ต้น
ยิ้มหูยี่เรียนวันอาทิตย์นี่ เอง
มันก็เต็มอยู่อันเนี้ย อันนี้เดียวเย็นนี้ก็เต็มเลยเอาแล้วถ้าฝนตกแล้วทำไงอ่ะ
ก็ยอดยางแล้วมันก็แข็งทีนี้ฝนตกก็ไม่เป็นไรยอดไว้แล้ว
อ๋อ
ถ้าเรายอดแล้วมันก็แข็งตัว ฝนตกก็ไม่เป็นไร
หยอด ไม่ใช่ยอด
ยอดยางแล้วเอายอดน้ำกรด เขาเรียกยอดน้ำกรด
หยอด หยอด
ยอดน้ำกรด
หยอด
นี่หยอดน้ำกรดไว้แล้วอันนี้ยังไม่ได้หยอด หยอดน้ำกรดไว้แล้วไม่เป็นไร โอ้นะประหังมาก็บอก องค์ที่หยอดน้ำกรดยางยวง
หยอดแล้วก็แข็ง
เดี๋ยวมันก็แข็งนี่ หยอดแล้วเดี๋ยวมันก็แข็งตัวหยอดน้ำกรดแล้ว หยอดแล้วก็ทิ้งไว้
หยอดหมดยังอะทุกอันน่ะ
ยังเพิ่งจะมา
เดินไปดิเดินไปหยอด
โอ้ติ
รองเท้าก็ไม่ใส่
ก็แอบบูดดุ้งแล้วก็ชิ้นลบจีอีกไม่รอบเบี้ยรอบก็เลย ดุ้งใส่สบายถึง
เดี๋ยว ปะลีลาบึนะ
ชิ้น ลบจีดุ้งอีก อีเสียบุตรใจกับเป็ดสุด
อ้าว ควายเข้ามาย่ำนี่บ่
ควายใครไม่รู้ควายสบายบ่
ควายใครอ่ะ
ควายเข้ามาย่ำพวกตุก เหาะบักกุ้ยมือกระเปาะสีเดียนี่ ควายมาย่ำนั่นน่ะ โอ้เสียดาย
ทั้งควายทั้งงัว
ควายไหมก็คือหลักโข
กันเนี่ย
ไหมติดปองในใจเถอะบ่
ผู้บุญจี
จีสุดนี่น่ะ
จีไปน่ะปอนน่ะวะ
ไปละเทียน
เพียนใจโฮม
อาจจะไปสระใบเลี้ยงโทบอยโกโนอีเป็นเคย โดยโท
ดูต้นยาง